ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ขีปนาวุธร่อน Paveh ของอิหร่าน พายุเงียบในเงามืดแห่งสงคราม บทนำ ในเวทีสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่สมดุลทางกำลังรบ ประเทศต่างๆ หันมาใช้เทคโนโลยีขีปนาวุธเป็นเครื่องมือหลักในการขยายอำนาจยับยั้งและกำหนดผลลัพธ์ของสนามรบโดยไม่ต้องส่งทหารภาคพื้นดินโดยตรง หนึ่งในระบบขีปนาวุธร่อนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตะวันออกกลางคือ ขีปนาวุธร่อน Paveh ของอิหร่านซึ่งเป็นอาวุธระยะไกลเชิงยุทธศาสตร์ที่พลิกโฉมแนวทางการรบของอิหร่าน และกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเผชิญหน้ากับอิสราเอล บทความนี้จะพาท่านสำรวจขีดความสามารถทางเทคนิค แนวทางการเลือกเป้าหมาย ความสำเร็จในการรบ ผลกระทบต่อขีดความสามารถของศัตรู และบทบาทของขีปนาวุธ Paveh ในสงครามกับอิสราเอล ขีดขีดขีดหนึ่ง ประวัติการพัฒนาและภูมิหลังของขีปนาวุธ Paveh ผลลัพธ์ขององค์การถูกโดดเดี่ยวทางยุทธศาสตร์ Paveh ตั้งชื่อตามเมือง Paveh ใกล้ชายแดนอิรักอิหร่านโครงการขีปนาวุธนี้ถูกริเริ่มขึ้นเพื่อชดเชยข้อเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์และการถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติ เนื่องจากอิหร่านถูกคว่ำบาตรและห้ามนำเข้าอาวุธ จึงหันมาพัฒนาอาวุธภายในประเทศโดยอาศัยองค์กรวิศวกรรมของตนเอง เช่นองค์การอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ เอ ไอ โอ และกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม อี จี ซี เป้าหมายและวัตถุประสงค์ขององค์การออกแบบ ขีปนาวุธ Paveh ได้รับการออกแบบเพื่อบรรลุเป้าหมายหลักสี่ประการ พิสัยไกลพิเศษ มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ความสามารถในการล่องต่ำและหลบเลี่ยงเรดาร์ ความแม่นยำสูงในการโจมตีจุดสำคัญ ไม่ต้องพึ่งพาระบบ จี พี เอส ต่างชาติ ขีดขีดขีด สอง ขีดความสามารถทางเทคนิค พิสัยและระบบขับเคลื่อน Paveh มีพิสัยยิงไกลถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบถึงสองพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วอิสราเอล และรวมถึงฐานทัพสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตหรือเทอร์โบแฟน แพลตฟอร์มยิง รถยิงเคลื่อนที่ เทล และอาจมีเวอร์ชั่นยิงจากอากาศในอนาคต ระบบนำวิถี ใช้ระบบ อิน ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม และ ดี เอส เอ็ม เอ ซี ค่าความคลาดเคลื่อน ซี อี พี ต่ำกว่า สิบ เมตร หัวรบและเพโหลด น้ำหนักหัวรบ สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลกรัม ประเภท ระเบิดแรงสูง เจาะบังเกอร์ เพลิงไหม้หรืออิเล็กโทรแมกเนติก ความล่องหนและการอยู่รอด โครงสร้างมี อาร์ ซี เอส ต่ำใช้วัสดุดูดกลืนเรดาร์ บินชิดพื้นเพื่อลดการตรวจจับ สามารถยิงหลายลูกพร้อมกันเพื่อเจาะระบบป้องกันของอิสราเอล ขีดขีดขีด สาม หลักการเลือกเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ Paveh ถูกออกแบบให้เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์เพื่อโจมตีเป้าหมายลึกภายในศัตรูและขัดขวางโครงสร้างการรบของเขา ประเภทของเป้าหมายหลัก หนึ่ง ฐานทัพอากาศเช่นฮัสซอร์ รามัดเดวิด สอง ระบบป้องกันขีปนาวุธเช่นไอออนโดม เดวิดสลิง สาม ศูนย์บัญชาการเช่นกองบัญชาการในเทลอาวีฟ สี่ โครงสร้างเศรษฐกิจเช่นท่าเรือไฮฟาโรงไฟฟ้า ห้า เป้าหมายเชิงสัญลักษณ์เช่นศูนย์กลางพลเรือน หลักการใช้งาน โจมตีก่อนเพื่อทำลายศักยภาพการตอบโต้ ตอบโต้แบบทันควันหากถูกโจมตี ยุทธวิธีแนวปริมาณร่วมกับโดรนและขีปนาวุธอื่นๆ ขีดขีดขีด สี่ ความสำเร็จในสนามรบ แม้จะมีการเก็บเป็นความลับแต่ข้อมูลจาก โอ เอส ไอ เอ็น ที และสื่อ ไอ อาร์ จี ซี ยืนยันการใช้ขีปนาวุธ Paveh ในสงครามจริงหลายครั้งโดยเฉพาะในการเผชิญหน้ากับอิสราเอล สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ โจมตีฐานในดามัสกัส เป้าหมาย ฐานบัญชาการอิสราเอลในซีเรีย ผล ความเสียหายรุนแรงมีภาพถ่ายดาวเทียมยืนยัน จำนวนขีปนาวุธ สี่ ลูก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ โจมตีสถานีเรดาร์ใน เอ็ม ที เฮอร์มอน เจาะทะลุระบบเดวิดสลิง ทำให้ระบบแจ้งเตือนขัดข้อง มกราคม สองพันยี่สิบห้า โจมตีโรงเก็บน้ำมันที่ไฮฟา โจมตีโครงสร้างชายฝั่งที่สำคัญ เสริมศักยภาพทะลวงแนวรับชายฝั่งของอิสราเอล ขีดขีดขีด ห้า ความเสียหายต่อขีดความสามารถของศัตรู ขีปนาวุธ Paveh ได้ลดความได้เปรียบทางทหารของอิสราเอล อย่างชัดเจน ลดศักยภาพการควบคุมอากาศ ทำให้เครื่องบินรบอิสราเอลต้องเฝ้าระวังล่วงหน้า จำกัดการเคลื่อนไหวและเสรีภาพทางยุทธศาสตร์ ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธล้น การยิงพร้อมกันหลายลูกทำให้ระบบเช่นไอออนโดมไม่สามารถรับมือทั้งหมด ทำลายโครงสร้างบัญชาการ การโจมตีเรดาร์และศูนย์บัญชาการทำให้เกิดความโกลาหลภายในระบบสื่อสาร ผลกระทบทางจิตวิทยาและเศรษฐกิจ ภัยคุกคามต่อพลเรือนทำให้เกิดความกลัว ค่าใช้จ่ายในการป้องกันเพิ่มขึ้น การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัว ขีดขีดขีด หก บทบาทในสงครามกับอิสราเอล ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า อิหร่านมีบทบาทในสงครามกับอิสราเอลชัดเจนยิ่งขึ้น โดย Paveh กลายเป็นแกนหลัก ในการทำสงครามแบบไม่เผชิญหน้าตรง อาวุธแห่งการยับยั้งและการข่มขู่ Paveh ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่เป็นสัญญาณแสดงเจตจำนงของอิหร่าน ข่มขู่อิสราเอลไม่ให้โจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ กดดันสหรัฐอเมริกาไม่ให้แทรกแซงในซีเรีย ใช้ในการเจรจาให้หยุดยิง เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ วงแหวนแห่งไฟ อิหร่านจัดวางฐานยิงในเลบานอน ซีเรีย อิรัก และเยเมน ที อี แอล เอส เคลื่อนที่เข้าสู่อิรักเพื่อใช้ยิงเข้าหาอิสราเอล ทำงานร่วมกับโดรนและขีปนาวุธอื่น เพื่อโจมตีแบบหลายทิศทาง ขีดขีดขีด เจ็ด การพัฒนาเชิงเทคโนโลยีและยุทธวิธี อิหร่านยังคงพัฒนา Paveh อย่างต่อเนื่อง เวอร์ชันยิงจากอากาศ พัฒนาให้ยิงจาก เอฟ สี่ Phantom และ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม เค พิสัยเพิ่มเป็น สามพัน บวกกิโลเมตร หัวรบอัจฉริยะ ใช้ เอ ไอ แยกแยะเป้าหมายที่เคลื่อนที่หรือพรางตัว โหลดหัวรบรบกวนเรดาร์เพื่อให้โดนเป้าหมายแม่นยำ รุ่นต่อต้านเรือ มีการพัฒนาความสามารถในการโจมตีเรือ ใช้โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกา ในอ่าวเปอร์เซีย ขีดขีดขีด แปด ปฏิกิริยาในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ อิสราเอล เร่งติดตั้งเลเซอร์ป้องกันไอออนบีม พัฒนาเรดาร์ตรวจจับระดับต่ำ ขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาเพิ่ม สหรัฐอเมริกา จัด Paveh ไว้ในภัยคุกคามระดับหนึ่ง ฐานทัพในตะวันออกกลางปรับปรุงระบบป้องกันขีปนาวุธ รัฐอาหรับ ซาอุดิอาระเบียและ ยู เอ อี เห็นว่า Paveh เปลี่ยนเกม เซ็นสัญญาซื้ออาวุธจากตะวันตกเพิ่ม ร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับอิสราเอลมากขึ้น ขีดขีดขีด เก้า บทสรุปเชิงยุทธศาสตร์ หลักนิยม ความลึกเชิงยุทธศาสตร์ ของอิหร่าน Paveh ช่วยให้อิหร่านยิงไกลโดยไม่ต้องเผชิญหน้าและรักษาอำนาจเชิงสัญลักษณ์ สมดุลแห่งความหวาดกลัว Paveh เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์สร้างความกลัวที่จำกัดการใช้กำลังของศัตรู ขีดขีดขีด บทสรุป ขีปนาวุธร่อน Paveh คือตัวแทนแห่งพลังยุทธศาสตร์ของอิหร่าน ด้วยพิสัยไกลความแม่นยำสูงและความสามารถในการหลบเลี่ยงเรดาร์ มันกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้อิหร่านสามารถเปลี่ยนโฉมสนามรบ โดยไม่ต้องส่งทหารเข้าไปเผชิญหน้าโดยตรง มันเป็นทั้งอาวุธ เครื่องมือเจรจา และสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารใหม่ของตะวันออกกลาง ซึ่งกำลังเขียนกฎแห่งสงครามใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wing